สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับทั้งไกลทั้งไกลทั้งอยู่ในสนามและก็อยู่ทางบ้าน คู่นี้ระหว่างที่ผู้กองยาครับผมเจอกับผอ.ธวัชชัยสาม ทีมผู้กองยาเป็นฝ่ายนำอยู่ครับสกอร์ด้วยสี่ต่อศูนย์ รอบนี้ตัดของยังวะ รอบนี้
รอบสามบ่ สามสิบสองบ่
ผู้กองครับรอบสามสิบสองบ่ครับนี่ แม่นบ่ ตัดเขาสิบหกบ่
รอป่ะ เขาที่หก
ตัดเขาแปดรอบสิบหกเนาะ รอบสิบหกทีมแม่นบ่ รอบนี้เป็นรอบสิบหกทีมครับผมคู่แรก ทีมผู้กองยาจิต ตีกระลุดไปโอ้ย แลนไปตรงเป้าอยู่นะครับแต่กระโดดข้าม ค่ะจะบอกลืมซูม เปลี่ยนหน่วยสุดท้าย หน่วยนี่บ่มือตีดีเนี่ย ตั้มโอ้โห อยู่สนิทติดต้นนานสลับสีสวีวัน โอ้โหน้องก็ซื้อวางไหนวะ เดี๋ยวถามน้องเขาอยู่ เอ้า เอาที่นั่นเบิร์ดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอาแกนก่อนนะ ตอนนี้ทีมผอ.ธวัชชัยสาม น่าสิได้อยู่สองแต้ม ในสนามแต้มที่สาม ว่าจะได้แต้มที่สามเนี่ยเนี่ย แต้มที่สามมาบอแต้มที่สามมาบอ หรือสามแล้วโอ้แห้งไป เพิ่งเลิกงานพี่เกียบเลิกงานสี่โมงถึงได้มา <laughs> โอ้เอาได้เท่าไหร่สองบ่ ได้สองบ่ ได้สองแล้วจะตีรับสามใช่ไหม ไม่ตรง เอาทีมผอ.ธวัช ชัยสามรับไปสองแต้มสกอร์กับ เลือกขึ้นมาก็เป็นสองต่อสี่ ทีมห่างกันอยู่สองแต้มครับผม โอเคครับผม คือบ่เห็นไปเรียนอยู่สนามพ่อใหญ่ช่วงนี้ ฮะ
ติดงาน
งานหลายบ่
ติดงานติดงาน
งาน
ไปอยู่เมื่อว่างเมื่อคืนนี่ไปซ้อมซ้อม
มื้อคืนไปมันดอกมื้อคืนก่อนผมไปโอ้มื้อคืนก่อนน่ะมื้อคืนก่อนผมไป
เมื่อคืนก็ไปอยู่
ผมไปมื้อใดมื้อวันพฤหัสตัว
ซ้อมซ้อม ซ้อมเขาอยู่มั้งซ้อมเขาก็มี
บ่ ทีมผอ.ธวัชชัยสามได้ไปสองแต้มขึ้นเป็นฝ่ายเปิดขึ้นมาคุ้มโซนก่อน บ่ฮู้ว่าน้องเขาซื้อว่าจังได บาโด คุ้มหลังครับ แทบจุแกน น้องซื้อว่าจังไดนี่ ฮะ เด่นน้องคนนั้นจำซื้อบ่ได้ เออ คิดบ่ออกจำหน้าได้อยู่จำหน้าได้อยู่แต่ว่า
หนูได้สาม
ได้สามบ่เอ้า โอเคโอเค โอ้โหทีมผู้กองยาตีติด รับไปหนึ่งแต้มในสนาม แต่โซนข้างหน้าก็เปิดทาง ทีมผอ.ธวัชชัยก็จะขึ้นมาสู่คือเก่าทรงน้องเด่นเขาวง มามารถหยังมอไซค์บ่หรือรถใหญ่
พอมาก็ปลาเหลือง
อ๋อมากับปลาเหลิมไปละปลาเหลิมเลยเสร็จ
เด้งโพดเด้งก็ต้นโยกโพด
เร่งหลายบ่เมื่อยบ่ มื้อนี้แห้งแดดใช่ไหมมื้อนี้เนาะแดดเด้
เหลืองเปียบ
โอ้โหทีมผู้กองยาครับผม นายดาบกิจ ขึ้นมากับเปลี่ยน รับไปหนึ่งแต้มในสนามแต่ทีมผอ.ธวัชชัย ส่งน้องทรายแล้วครับผมขึ้นไปตีตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ตีติดเสียแต้ม
ทีมพ่อการ
ไป
พอสวัสดิ์ชัย
อ้าวบ่แม่นผอ.ธวัชชัยบ่
พ่อการ
การนึกธวัชชัย ธวัชชัย โอเคถือยุสนะเพิ่นว่าผอ.การ เขียนผอ.ธวัชชัยอยู่เอ้า หัวนายดาบนี่คือ กระดอกกระเดียแท้ไอ้นี่ใกล้ปานใดก็ขึ้นเปลี่ยน โอ้เก่งหลายนายดาบกิจนี่ <laughs> ทีมผู้กองยาขึ้นมาเปลี่ยนอีกแล้วครับผมแต่ทีมผอ.ธวัชชัยจะตีเพื่อรับ หนึ่งตลอด โอ้ย ฮะสองบ่น่ะเอามาเขาตีติดแต่บ่
กินเขา
บ่
ผู้ดาวของเขาทำ น้องคนนึง
เหรอ
สองแต้ม
อย่าบอกได้ว่าเปลี่ยนอีก ป้าถู สร้างความลำบากใจให้กับทีมผอ.ธวัชชัยสามอีกแล้วครับดาบกิจขึ้น
ที่ติดสาม
ขึ้นครบเลยบาทนี่สามหน่วยเปลี่ยนเบิด เอาตีโดนรับสองตีติดรับสาม โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว โอ้ตีครบคือกันเลยเพราะ นายดาบกิจกับคอครบน้องเขาก็ตีครบคือกันโอ้เก่งหลายเก่งเก่งเก่งครับกูนี่เอา มันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับวะ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเอาขึ้นอยู่กับผู้กองยาครับผมสิเก็บแต้มได้บ่ เอาหูไม่ได้ ตอนนี้ยังเสียอยู่สองแต้มในสนามอยู่สิขึ้นมาเก็บแต้มที่สามบาททีมผอ.ธวัชชัย สาม ได้บ่สามแต่ว่านาเปิดมีโอกาสได้เนาะ มีโอกาสได้สูงเลย
เมื่อไหร่ตัวนี้ก็ไปอุจจาระอยู่ฝั่งลาวครับ
มันไม่แน่ไม่นอนนะครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
หนักด้วยนิดนึง
โอ้ได้จริงๆเอาสามแต้ม โอเค ทีมผอ.ธวัชชัยรับไปอีกครับสามแต้มสกอร์ก็เลยขึ้นมาเป็นหกต่อสี่ จากที่เป็นผู้ตามอยู่ดีๆขึ้นมาเป็นผู้นำทันทีเลยบานเอาแล้ว มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
วันจันทร์ วันจันทร์ไปไหมวันจันทร์ไปทำงานไหมวันจันทร์
ขึ้นเวียนอยู่ครับผมบ่ได้หยุดเลยครับ ผมได้หยุดมือเดียวคือวันที่ยี่สิบห้าอาทิตย์เดือนนี้ แค่นั้น คือเดือนนั้นผมขึ้นเวียนเบิด เป็นหยังผู้ใส่
ซ้อมเข้าบ้านพ่อใหญ่ซ้อมรื้อสนามไปสองเดือน ผมรื้อสอง
เดี๋ยววันที่สิบเก้าผม สิบแปดสิพาคนลาวไปเล่นนั่น อ่า ทีมผอ.ธวัชชัยสามได้ไป ฮะ
เลิกเข้ามาปุ๊บม่วงโดนรับเลย
เนี่ย
ทำไมมันซื้อเข้ามามันเรียกเข้าสามคนแงนเนาะ มันเรียกเข้าสามคนแงนได้ยัง
ยังก็ยิงหวังไว้ทีเดียวผอ.ธวัชชัยได้แต้มครับผมมันสามแต้มสกอร์ก็เลยขึ้นมาเป็นหกต่อสี่ จะเป็นฝ่ายเปิดขึ้นไปคุ้มสู้ก่อน ถือว่าเปิดได้สวยครับลูกนี้คุ้มนาแกนอยู่ ประมาณหนึ่งศอกทีมผู้กองยา จะเล่นแบบไหนสิตีหรือสิขึ้น เอาเป็นมือตีหรือมือขึ้น อ้าวแซงแบบน้อยๆก็เอาบาดเนี่ย แน่นอนเลยวะ นายดาบกิจครับผม ดาบกิจ
ไม่น่าตีขวาเข้าไปก็
ตีแหละ
เข้าไปก็ไปนั่นเองมันไม่ทำยาก
เนาะ
ถ้าแท็กตัวเองได้ก็ดีอยู่ถ้าไม่ถ้าไม่แท็กตัวเองออก
ก็ แม่นคัน แต่ว่าคันเล่นแบบโหดตีมันแม่นตีโดนแล้วลักษณะนี้
ใช่ต้องตีเลยลูกนี้ต้อง
อืม เพราะว่าตัวของเรามันบางหน้าดีอยู่แล้วไอ้นี่
ใช่ถ้าถ้าแท็กได้ก็โอเคอยู่ถ้าแท็กไม่ได้มันจะเป็นเสียลูก
อืม แม่น อาจจะเข้าแท็กได้เด้เออสองบาทเนี่ย
โอเค ถ้า ถ้าแท็กได้โอเคอยู่
เออ
แต่ตามจริงมันโอกาส
แต่ว่าเขาเสียมันในมือลูกแท็กเขามั่ง เอาทีมผอ.ธวัชชัยขึ้นไปแท็กเจ้าของได้ไปสองแต้มในสนาม ทีมผู้กองยา ตีเปิดก่อนปัง แต่ก็ ยังอีกลูกหนึง ปั๊มอุ้ยลูกที่สองตีบ่โดนครับผมยังเสียแต้มอยู่ ลูกที่สามบาทนี่ ปั๊มโอ้โหโดนนิดเดียวบอด บ่เปลี่ยนครับยังเสียแต้มให้กับทีมผอ.ธวัชชัยอยู่
งานหนักแล้ว
เล่นแบบใดครับบาดนี้ บ่น่าตีเลยบาดนี้
ไม่น่าเปิด
อืมไม่น่าตีโอ้ย มีโอกาสเสียแต้มหลาย ยะเอา
ได้เลยเนาะ
อ่า เอาเก็บแต้มสิ ทีมผู้กองย่าลูกเบิด มือเสียอยู่ในสนามอยู่หนึ่งแต้ม ทีมผอ.ธวัชชัยสาม เรียนแบบใดบ้านี่
เป็นว่า
เข้าเขาสิเข้าหรือสิตีเนี่ย
ต้องเข้า
ดูมันจะตีได้แบบนี้ จะตีเปิดก่อน
มั่นใจว่าพี่
โอ้เล่นตีเอาก็แล้วแต่
หัวกัน
แล้วแต่ผู้เล่น โอ้ย ไม่น่าตี
ต้องเข้าไปก่อน
เนาะเข้าไปคันไปตีบอกว่าคันไปตีปุ๊บนั่น
ต้องโดนตัวเองเสียสี่
มันสิ กดดันได้เสียซีเนี่ยน่ะเออกดดันแน่
เสียสี่โดนตัวเอง
แต่
ต้องเข้าไปชนะเอาลูกไหนลูกอะไร
ในชนะลูกล่างก่อนเนี่ยชนะเนี่ย
ชนะไม่ได้มันตีสบายใจไง
แม่นลูกตีก็สิแบบบ่ได้กดดันเบาง่ายซะ
ใช่ใช่ใช่ ต้องเข้าไปก่อน
แต้มที่สองยังบ่ทันมาครับ ทีมผอ.ธวัชชัยสาม เอา เพราะว่าคันเข้าไปชนะหน่วยนี้ไว้ตีโดนเจ้าของ
เสียแล้ว
เอ่อเฮาก็บ่ได้เสียสามเสียสี่อู้อ่านเกมนานติล่ะ อ้าว อ้าว
งานเข้า
ใส่เลยนี่ นี่บ่บ่เอานึกว่าคือจังมันแล่นอยู่
โดนตัวโดนลูกฝั่งตรงข้ามด้วย โดนเขา
มันก็ได้เข้ามา
โดนเข้ามา
บ่ โอ้
ตัวเองขึ้นออก
ถือว่ามีโชคนำทีนี่ เอาเอาเอาเสียแต้มสำบานเนี่ย
ตีรับได้ตีรับได้
โอ้จากสิได้แต้มเนี่ยบอกได้ว่าเสียแต้ม
ลูกแรกไม่น่าตี ลูกต้องเข้าไปก่อน
โน่
ถึงสี่ลูกต้องเข้าไปเอาแต้ม
เอาทำงานน้องชายเอาใจช่วย <laughs> ตีโดนรับเท่าไหร่ เออได้เท่าไหร่สู้มือด้วย สองบ่โอเค ทีมผอ.ธวัชชัยรับไปอีกครับสองแต้มสกอร์ก็เลยขึ้นมา อ่าแปดต่อสี่ เป็นแปดต่อสี่ครับผมทีมห่างไปครึ่งต่อครึ่งแล้วบาดนี้ ทีมผู้กองยารู้สึกว่าจะยุดอยู่สี่โดนหลายละบาดนี้ ทีมผอ.ธวัชชัยได้แต้ม สองแต้มสกอร์เลือกขึ้นมาก็เป็น
ตัวละเจ็ดสิบตัวละเจ็ดสิบ
แปดต่อสี่
เจ็ดสิบ
เออน้ำเปล่าเจ็ด
น้ำเปล่าสิบบาท
เจ็ดสิบน้ำเปล่าเจ็ดสิบ
นึกว่าเบียร์นึกว่าเบียร์
เอ้าพี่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 
นึกว่าเบียร์
มัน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 รุดอันนี้ห้างนี่
ออก
มันออกมันออกงามมือ
เฮ็ดมือจากโคตร สิบบาทใช่ไหม สิบบาทครับพี่
สิบบาท
เล่นเล่นบอกว่าน้ำเปล่าคนละเจ็ดสิบ
กันคันคันเก็บเทียบสิเปิดไม่เปิดตู้กลับขึ้นแน่นอน เอาทีมผอ.ธวัชชัยก็จะขึ้นมาสู่ส่งน้องเก่งขึ้นมาสู่
เท่าไหร่ครับแต้ม
แปดสี่ครับผม
ไปแปด
ไอ้ผอ.ธวัชชัยสาม ลูกที่สองก็ขึ้นมาเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมผู้กองยากไอ้ทรงในดาบกิจขึ้นมาสู่คือกัน ขึ้นมากะ ดูเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเพิ่นว่า
สี่สี่กับสอง
ทีมผอ.ธวัชชัยสามทรงน้องซ้ายขึ้นไปตี ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองผิดเสียแต้ม
ยืด
ตับโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวได้หนึ่งเนาะ ได้หนึ่ง <laughs> ได้ตีลอยงาม โอ้ยนายดาบกิจ
รับหนึ่ง
เข้าดีอีหลีครับพี่น้องครับ สร้างความลำบากใจให้กับทีมผอ.ธวัชชัยสามอีกแล้ว ผอ.ธวัชชัยสามจะเป็นก็ต้องตีตีพลำหนึ่งตีพลำสอง บ่ถึงลูกนี่อู้ยลอยมาอยู่แต่บ่ถึง ตอนนี้เสียแต้มให้กับทีมผู้กองยาอยู่หนึ่งแต้ม มือตีเบิดแล้วครับทีมผอ.ธวัชชัย
ตัวนึง
เบิดแล้วบ่เหลือหนึ่งบ่
นี่ผมมีตีเดียว
โอ้เหลือหนึ่งเนาะตีพึ่งสองหน่วยโอเคครับเหลือหนึ่งลูกเพิ่นว่า
ต่อเดือนนึง
ผู้พาก็คำนวณผิด ค่าแต่เว้า <laughs> ตีบ่ได้แล้วครับบาดในทีมผอ.ธวัชชัยสาม เฮ้ย ทีมผู้กองยาเมื่อตียังไม่ได้ออกจักลูกเลยยังเต็มแม็กคือเก่าอยู่
ดูมือตีเข้า
ต้องเข้าปีกให้ได้ อันเข้าปีกได้นี่เสียหน่อยทันที แต่ว่าก็ดีกูเลยหลังเนาะอืม โห อ้าวสองได้เต็มมือบ้านครับผม มื้อนี้ลูกที่สามแม่ไหนมื้อนี้ <laughs> ลูกที่สองห้องเต็มห้องมือบ้านเนาะ <laughs> อ่าลูกที่สามมาบ่ ทีมผู้กองยา ทีมที่สามรู้สึกว่าน่าจะหลุด
ตัวตัวได้
ตีรับซี่บ่บาทเนี่ย
ได้ได้
ไม่ได้ไหม อ้าวทางนอกว่าได้ ฮะ
ตาม
ตามมาสั่น ตามตามก็ได้สองคนตัวบาทก็ตามเนาะ เอาสามมาบ่ครับสามมาบ่ เอาสามมา ไปไหนสี่ให้บ่ สี่บ่ สี่บ่ โอ้
ทำเอง
ทีมผู้กองยาครับรับไปสี่แต้มสกอร์เลยกันมากกันเป็นสี่เท่ากันทันทีโอ้โหล่ำเดียว <laughs> ล่ำเดียวแขนอักอักเลย
แปดเท่าแปดเท่า
แปดเท่ากันครับพี่น้องครับโอ้โหดอกเดียวเห็นผล <laughs> โอ้โห มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในเขาอะ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เปิดขึ้นไปลูกแรกก็ห่างกันอยู่บ่ถึงคืบ เอาล่ะครับผม เขาดีก็ดีเขาบ่ดีมีโอกาสจบครับทีมผอ.ธวัชชัย เก๋ากับสดครับเก๋ากับสดเจอกันคู่นี่ ทีมเก๋าคือทีมผู้กองยา ทีมสดคือทีมผอ.ธวัชชัยสาม ระเบิงระหว่างเก๋ากับสดนี่ ไผสิเข้าเส้นชัย ไปตัดบน เอาแล้วเปิดขึ้นไปก็แล่นแบบบ่เหลียวหลังครับผอ.ธวัชชัยสามน้องเด่นนะ เด่นอีหลีครับเบิ่งแต่ผมก็ฮู้ครับเด่นกูหมู่เลย อ่าลูกนี้ต้อง คันบ่เปลี่ยนก็ขอให้บังข้างหน้าไว้ดีให้น้องชายตี อืมเอา ดีกูเลยหลังครับลุงดีกูเลยหลัง สิเข้านะ เขาเขาสิเข้าเพราะมันยังห่างอยู่
อยู่บนมันจะเปลี่ยนไม่น่าที
ก็ถือว่าตีได้เด้ลักษณะ ตีได้ลักษณะตีลักถือว่ามันคุ้มได้เด้ข้างหน้าก็บังงามอยู่นั่น
แต่ว่า แต่ว่าถ้าอยากให้มันต้องเลยลูกนี้ไปหน่อยนึงข้างหน้านี่เขาบอก
แมนแมนอยู่
เออเนาะ
อืม
วางลายไว้นะ
ความตั้งใจก็ว่าซั่นละอ่าแต่ว่ามันหัน <laughs> อ่ะลูกเดียวเปลืองสามครับทีมผอ.ธวัชชัย
วางลาย
จะตีบ่ตีผู้รับสองติดผู้รับสาม อ่ะ เบิ่งโค้ชโค้ชที่สั่งว่าจังได สิตีหรือสิเข้า เข้าบ่สั่งเข้า แต่ว่าคันตีไทยออกก็สิเข้ายากเด้คันตีน่าสิตีก่อนลูกแรกนะ ลูกแรกน่าสิตีก่อนเลย นั่น บาดนี้คันเข้าเข้าบ่ได้บาดนี้
เป็นรอง
เออ
หาอีกสองแต้ม
ตามจริงมันมันต้องตีก่อนเพราะว่าตีออกไปเลยหน่วยนั้นหน่วยนี้ก็บังดีแล้วโอ้เฮาเป็นไผเป็นผู้พากย์หรือเป็นผู้วิจารณ์ <laughs> ผู้วิจารณ์ว่าเอา
ต้องพูดวิจารณ์
ไม่อยู่จอปากเลยยินบ่ได้บอก <laughs> เอา ตอนนี้ ตกที่นั่งลำบากครับผอ.ธวัชชัยสาม ลูกเดียวเปลืองไปหาไปหกไปหา
เกมพลิก
อืมหือ มีโอกาสจบมีโอกาสจบ อืม อืมอ่ะ อย่างน้อยๆก็สร้างความกดดันให้กับทีมผู้กองยาลูกสุดท้ายก็ยังดีเพิ่นว่า ดีกว่าบ่ มีความกดดันอีหยังสักอย่าง
ดีก็ออกเกม
แม่นแล้วก็ถือเป้าเกมเลยเนาะ
มา
โอ้ย บ่โดนเป้า อ่ะ เข้าหาอีกสอง หน่วยเกมครับได้ได้สนามละหน่วยหนึ่งทีมผู้กองยา เอาแล้วมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน สิปิดเกมในบ่อทีมผู้กองยาหรือว่าสิปล่อยเสือเข้าป่า อ้าวสองยังบ่ทันมายังอย่าหนึ่งคือเก่าอยู่
ยาก
เอาเหลือลูกอีกข้ามืออีกสองลูก เข้าเบิดเกมทันที เข้าบ่ได้เบิด ไปต่อ บ่ได้ครับผม อ้าวสองแต้มคันเขา อ่ะทีมเพาะเอ้ยผู้กองยารับไปสองแต้ม สกอร์เรียกขึ้นมาเป็นสิบต่อแปด อ้าวมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
หาหนึ่งหาสามมีโอกาสทั้งสอง
อ้าวหาหนึ่งหาสามครับ
มีโอกาสทั้งสองฝ่าย
แมน มีโอกาสทั้งสองฝ่ายไม่รู้จะออกฝ่ายไหน ออกฝ่าย สดหรือว่าออกฝ่ายเก๋า โอ้ยเนี่ยบ่เห็นเป่าเลยบาดเป่าก็สีเหลืองไฟก็สีหุย เป่าอยู่มุมมืดพี่น้องเอ้ยแนมบ่ค่อยเห็น เบิ่งลูกเปตองเอา ระวังยายด้วยนะครับเวลาโยน อย่าฝ่าโยนเด้ออย่าฝ่าโยนเด้อ โอ้โห ยายเวลาย่างให้ย่างออกไปจังซี่เด้ออย่าย่างเข้าไปสนาม ทีมผู้กองยาเปิดขึ้นมาก่อนห่างแกนอยู่ประมาณหนึ่งเครืบ หาหนึ่งกับหาสามครับหาหนึ่งกับหาสาม ผู้กองยาหาอีกแต้มเดียว แต่พออธวัชชัยสามหาอีกสามแต้ม ให้สิเข่าเส้นไส้ก่อน ให้เข่าก่อนก็ไปตัดบน ให้แพ้ก็ไปตัดล่าง รอบสิบหกทีมโอ้โห น้อง น้อง เก่งอีหลีครับผมขึ้นมาเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหมดูเหมือนเปลี่ยน เปลี่ยนเพิ่นว่า เปลี่ยนอยู่ได้ข้าวเดียวผู้กองยาว่า ตีโดนรับหนึ่งติดติดรับสอง ปังโอ้โหเก็บปวดรวดร้าว รับไปสองแต้มในสนาม เกมค่าเกินค่าอีก ลูกนี่ทีมผอ.ธวัชชัยสามจำเป็นก็ต้องขึ้นเปลี่ยน คันขึ้นบ่เปลี่ยนมีโอกาส สวัสดี แหม อาจารย์หอย โอ้ เพ่งมาแล้ว มันสิเป็นอันใด ผิวโดมไปบอกให้แน่นะเออซ้ำมันบ่เป็นหยังซ้ำมันบ่เป็นหยังซ้ำมันบ่เป็นหยังได้ได้ได้ โอ้ยบ่ถึง เพลงแม่งแห่นี่ก็เก็บปลาแป๊บบ่ได้ผม <laughs> ได้ไปมันก็บ่ได้เนาะมันลงบ่ได้ แต่ว่าอันใส่อันพวกไม้พวกนี้มันก็ เสียงซ้ำหนึ่งมันก็บ่เข้านะ แต่ขนาดเว้ากันอยู่ข้างนอกเห็นแต่ปากงับๆแค่นั้นนี่เนี่ย ตอนนี้เกมค่าพอดีครับตอนนี้ทีมเพาะไอ้ผู้กองยา ผอ.ธวัชชัยนะครับผม ตีเพิ่นว่า ส่งน้องใต้เข้าไปแล้วครับผม ตีโดนรับหนึ่งตีตีรับสอง โอ้โหเล่นเป้า สงสัยคงต้องสวัสดีแล้วครับผม
เล่นด้วยอะสิ อยากเล่นกับเขาอะสิ ก็ใช่สิมัน
อ่าร้านเจ้าได้ซ้อมเปตองอีบ่คู่มือนี่ ปัง เอายังเหมือนเดิมครับแค่ขยายโซน ยังเสียสองแต้มอยู่ เอาขึ้นให้ได้ครับ วัดกันถึงมือตีฟังทั้งคุณบาทนี่ บ่น่าสิรอดดอก สดกับเก๋าเนาะป๋าเนาะ <laughs> สู่เก๋าได้เนาะ เก๋าเก๋าเกมได้เด้ อ่านแผนวางแผนการเข้าการเล่น
ได้ลูกป้องอยู่มัน
พี่เด้พี่อยู่เมืองมืด เปลี่ยนไหม เอาเปลี่ยนเอาวัดกันที่ลูกตีบาทนี่ หรือสิเข้าก็ได้ ห่างเป็นว่าผล กันปิดเกมบ่ได้เอาเปลี่ยนจบเลยนั่น โอ้ย่างว่าสั่น สิปิดเกมได้บ่ครับหรือว่าสิปล่อยเสือเข้าป่า ขึ้นอยู่กับผู้กองยายังนิ่งอยู่ครับตอนนี้ เพิ่นให้นายดาบกิจโชว์ฝีมือไปก่อนเพราะว่าทีมผู้ต่อสู้เบิดลูกละ หาอีกแต้มเดียวเกม สวัสดีแล้วครับผม ทีมผู้กองยาเอาชนะด้วยสกอร์สิบเอ็ดต่อแปดครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับผมผู้แพ้ไปตัดล่างครับผู้ชนะไปตัดบนแต่ก็ยังบอลตกครับผมเอาคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ